สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคินฐิติ TK นะคะ ก็วันนี้นะคะคินฐิติเนี่ยจะไม่ได้มารีวิวเป็นตลับทองนะคะ แต่มารีวิวเป็นพระทองคำนั่นเองนะคะ คลิปนี้ก็น่าจะลงหลังเกี่ยวกับหลังคลิปพระทองคำของฐิติโกนั่นเองนะคะ ก็เลยนำมาเป็นตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ของพระทองคำที่มูลค่าสูงกว่าทองนะคะ อาจจะไม่ได้หลายสิบหรือหลายพันเท่านะคะ แต่ว่าพระองค์นี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะคะที่เล่นหากันในตลาดนั่นเองนะคะ กับพระชัยวัฒน์หล่อเบ้าทุบรุ่นแรกวัดสุทัศน์นะคะ ก็พระรุ่นนี้นะคะก็สร้างในปี 2537 นะคะ แล้วก็จัดสร้างขึ้นทั้งหมด 99 องค์เท่านั้นนะคะ ก็นอกจากพระชัยวัฒน์เนี่ยก็จะยังมีเป็นพระกิ่งอีกด้วยนะคะ พระกิ่งหล่อเบ้าทุบนะคะ ก็ความแตกต่างเนี่ยก็คือพระชัยวัฒน์เนี่ยจะนั่งอยู่ในปางสมาธินั่นเองนะคะ นี่อยู่ตรงมือสังเกตนะคะ จุดมือปางสมาธินะคะ อาจจะไม่ชัดมากเพราะว่าท่านอยู่ในกรอบด้วยนะคะ ต้อง จะพยายามให้ชัดมากที่สุดนะคะ นี่แต่ว่าถ้าเป็น พระกิ่งนะคะ พระกิ่งจะนั่งอยู่ในปางมารวิชัยนั่นเองนะคะ ก็คือจะมือจะอยู่ที่ ฝั่งหัวเข่าข้างหนึ่งนั่นเองนะคะ ก็นี่เป็นข้อจุดสังเกตอย่างหนึ่งนะคะ แล้วเรามาลองดูกันดีกว่านะคะว่าพระองค์นี้เนี่ยเรามารีวิวกันดีกว่าว่าพระองค์นี้เนี่ยมีจุดสังเกตหรือจุดซื้อจุดขายอะไรยังไงบ้างนะคะ ก็พระองค์นี้เป็นพระเนื้อทองคำใช่ไหมคะ แล้วเราก็ดูหลักงานง่ายๆเลยนะคะ เราต้องดูจากเริ่มจากการชั่งน้ำหนักก่อน การชั่งน้ำหนักเนี่ยน้ำหนักของพระองค์นี้จะอยู่ประมาณ 30 กรัม หรือประมาณ2แบบเกือบ 2 บาทนั่นเองนะคะ แล้วก็อย่างพระองค์นี้ที่หนูเอามารีวิวเนี่ยรวมกรอบด้วยจะอยู่ที่ประมาณ 38.42 กรัม ก็ตีไปพระ 30 กรัมกรอบประมาณ 6 7 8 6 7 กรัมอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็โอเคได้ระดับหนึ่ง เนื่องจากว่าเวลาที่เป็นพระแท้เนี่ยก็จะมีน้ำหนักที่ใกล้เคียงกันนะคะ บวกลบประมาณไม่แตกต่างกันมากนัก แต่ว่าถ้าพระปลอมเนี่ยก็อาจจะพระเก๊นะคะ หรือพระเก๊พระทองคำเก๊เนี่ยก็จะมีน้ำหนักที่เบากว่านะคะ ก็เป็นหนึ่งในข้อจุดสังเกตนั่นเองค่ะ แล้วอย่างที่สองเนี่ยเราก็มาดูความคมชัดขององค์พระนะคะ อย่างองค์นี้นี่เราก็ดูตาม หน้าของท่านนะคะ นี่เดี๋ยวหนูจะพยายามตั้งกล้องก่อนนะคะ ให้มัน ค่อนข้างยากเวลาที่ว่าเพราะเรามีแสงสะท้อนอีก นี่นะคะ ก็ความคมชัดถ้าไม่ชัดขอโทษด้วยนะคะพอดีว่า มันมีพลาสติกด้วยนะคะ ชึบ นี่ความคมชัดของเส้นหน้านะคะ หรือว่า ต่างๆนะคะ หรือที่ตรงนี้ นะคะ แล้วความมือความคมชัด แล้วนี่ก็เขม่าเบ้านะคะ ของเบ้าที่เป็นสีเทาๆแบบนี้นะคะ ที่เหมือนคล้ายๆฝุ่นนะคะ ในภาษาที่ให้เข้าใจง่าย แต่ว่าเป็นเขม่าเบ้านะคะ แล้วก็จุดตรงฐานนะคะ ดูตามความคมชัดต่างๆนะคะ ความคมชัดของมือหน้า ต่างๆของพระองค์ท่านนะคะ แล้วก็ นี่นะคะที่จุดสำคัญเลยคือโค้ดนั่นเองนะคะ เราต้องดูด้วยนะคะว่า เพราะว่าพระองค์เนี้ยจะต้องมีโค้ด มีความคมชัดก่อนชึบชึบชึบเดี๋ยวหนูขอซูมก่อนนะคะ นี่ความคมชัดต่างๆ จุดต่างๆคราบเขม่าเบ้านะคะเขม่าเบ้าที่ต่าง เอ้ยลืมเล่าเลยว่าทำไมพระองค์นี้ถึงเรียกว่าหล่อเบ้าทุบนะคะ ขอย้อนกลับไปนิดนึงนะคะ ที่เรียกว่าหล่อเบ้าทุบเพราะว่าเวลาสร้างจัดสร้างเนี่ยค่ะเกิดเกี่ยวกับการวิธีการสร้างนะคะ คือเขาสร้างโดยการที่ว่าพอหล่อพระเสร็จแล้วเนี่ยการ หล่อพระเสร็จแล้วเนี่ยเขาต้องทุบเบ้าทิ้งนะคะ เพื่อที่จะเอาพระออกมานั่นเองนะคะ พระชัยวัฒน์องค์รุ่นนี้ออกมานะคะ ก็เลยเรียกว่าหล่อเบ้าทุบนะคะ แล้วก็จะมีเป็นทรงเบ้าอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ตรงฐานที่ฐานอย่างนี้นะคะ ก็นี่แล้วก็จะมีคำว่าคาบเขม่าเบ้าแบบนี้ตามองค์พระก็ตรงนี้สวยเดิมเลยนะคะเนี่ยสวยเดิมจริงๆ เก็บรักษาได้สวยมาก แล้วยิ่งแบบเวลาพระทองคำเนี่ยแนะนำเลยนะคะ ถ้าส่วนตัวหนูแนะนำก็คือวิธีต้องเก็บรักษาให้อย่างดีเลย เพราะว่าพระทองคำเนี่ยเป็นพระที่ค่อนข้างเป็นรอยง่ายนะคะ บางทีโดนแบบจิกนิดจิกหน่อยก็คือเหรียญเป็นรอยแล้วนะคะ เป็นรอยต่างๆนะคะ รอยแมวหรือรอยขนแมวอะไรประมาณนี้ก็ส่งผลยิ่งถ้าสมมติเป็นรอยลึกๆเนี่ยยิ่งส่งผลต่อราคานะคะ ก็พยายามเก็บรักษาอย่างดีหรือว่าเรียตลับใส่ตลับทองอะไรอย่างนี้ไว้นะคะ นี่แล้วก็ เรามาดูกันต่อนะคะ ก็คือจุดอีกจุดหนึ่งก็คือเป็นโค้ดนะคะ พระองค์นี้จะต้องมีโค้ดมีจานมี number นะคะ ก็จำท่องไว้โค้ดจาน number โค้ดจาน number นะคะแล้วก็โค้ดต่อโค้ดนะคะ ตรงนี้น่าจะเห็นชัดแล้วใช่ไหมคะนี่ หรือลองซูมดิ คือพอลองใช้กล้องแล้วรู้สึกว่าไม่ชัดทันทีเลย ไม่รู้ทำไม แต่ใช้ถ้าเป็นใช้แบบนี้ก็โอเคอยู่ใช่ไหมคะ นี่นะคะ ก็จะมีต่อโค้ดอยู่ตรงฐานตรงนี้นะคะ ด้านหน้าท่านองค์ท่านเนี่ยจะมีต่อโค้ดทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ นี่ด้านหลังคือจุดไฮไลท์เลยนะคะ ไฮไลท์ของชิ้นนี้เลย ก็คือเป็นของพระองค์นี้เลย ก็คือจะมีรอยจาน นี่รอยจานอยู่ตรงนี้นะคะ รอยจาน รอยจาน โค้ดอยู่ด้านหลังอีก1จุดนะคะ แล้วก็ number นะคะ number หรือเลขนะคะ เลขตอกเลขนะคะ ก็คือของพระองค์นี้ก็ตอกเลข 38 นั่นเองนะคะ 38 แล้วก็มีโค้ดอีกจุดหนึ่งนะคะ ก็คือมีโค้ดทั้งหมด 3 จุด คือด้านหลัง 2 ด้านหน้าอีก 1 นะคะ ก็เป็นจุดที่เหมือนบอกเป็นว่าเก๊แท้อยู่อย่างหนึ่งนะคะ แต่ว่าต้องดูด้วยนะคะว่าโค้ดเนี่ยตอกคมชัดไหม อะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือ อย่างหนูก็ยังอยู่ในวัยการเรียนรู้เหมือนกันนะคะ ก็ถ้าด้านไหนมีจุดอื่น จุดที่ดูเก๊แท้จุดอื่นเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ หรือมีจุดไหนเพิ่มอยากเสริมเพิ่มเติมจากหนูก็สามารถคอมเมนต์ได้เช่นกันนะคะ เพราะว่าหนูก็ยังเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ นี่รอยจานนะคะ รอยจาน โค้ด แล้วก็ number หรือเลขนะคะ 38 บวกกันได้ 11 11 2 ใช่ว่าอยู่เป็นคู่นี่ก็ความหมายดีนะคะ 38 เลขไทยนะคะนี่ แล้วก็โค้ด ก็สวยงาม องค์นี้ก็มาพร้อมกรอบแบบนี้นะคะ ก็ถ้าท่านไหนสนใจนะคะ หรือว่าอยากตามหาอีกเนี่ย ตามหาพระทองคำองค์ไหนเนี่ยก็สามารถทัก มาได้ตามช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ในที่นี้ได้เลยนะคะ หรือว่าอยากได้ตลับทองกรอบทองของพระรุ่นไหนเนี่ยก็ สามารถทักมาได้เลยนะคะ ทาง LINE @SITK666 หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิตินะคะ หรือโทร 0899866685 นะคะ อยากขายแลกเปลี่ยนตลับทองกรอบทองพระทองคำสร้อยทองเค หรือว่าจะเป็นอะไรก็ได้เกี่ยวกับทองนะคะ ทางเราก็ยินดีบริการเช่นกันนะคะ หรือจะมาที่ร้านก็ได้นะคะ อยู่ชั้น 3 ห้างพันทิพย์งามวงศ์วานนั่นเองนะคะ ก็หนูก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะ ก็ถ้าท่านไหนมีพระแบบนี้นะคะ ก็สามารถมาปล่อยเช่าได้นะคะ เพราะว่าอย่างพระองค์เนี้ยรุ่นเนี้ยก็เล่นหากันอยู่ประมาณ 6-7 หมื่นเลยนะคะ ราคา ก็มีราคาของพระที่เป็นความนิยมของพระด้วยนะคะ ก็สวยงาม สวยน่าสะสมนะคะ สวยงาม เพราะว่าหนูเห็นว่าดูแบบดูเท่ดูสวยอะค่ะ เหมือนใช้ศัพท์วัยรุ่นนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าน่าจะพอเข้าใจกันได้ เพราะว่าอยากให้เข้าใจง่าย ๆนะคะ เป็นคือคอนเซปต์ของรายการเราเราอยากให้แบบเราเข้าใจกันง่ายอะไรประมาณนี้นะคะ ดูน่าสะสมนะคะ ดูมีมูลค่า ก็วันนี้นะคะคินฐิติขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ